เรื่องจริงผ่านจอ
ภาพการจับงูจงอางขนาดใหญ่นะคะ ปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่จังหวัดพังงา พร้อมกับนักจับงูอย่างคุณแบม ที่คนในพื้นที่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะใครเจองูเข้าบ้านก็จะต้องเรียกใช้เขาอยู่ทุกครั้ง แต่น้อยคนนะคะจะรู้ว่ากว่าคุณแบมจะมาเป็นอาสาจับงู เขานั้นเป็นคนที่กลัวงูมาก่อน อะไรทำให้เขากล้าและผันชีวิตจากไกด์นำเที่ยวมาเป็นนักจับงู ไปติดตามชมเรื่องราวของเขาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับแบมซิมิลันครับ ครับใช่ครับจับงูครับ พื้นที่ไหนนะครับ ตะกั่วป่าบ้านในปิ พอจะทราบไหมครับว่าเป็นงูอะไร ตัวใหญ่ไหมครับ3 เมตรกว่า พอทราบไหมครับว่าเป็นงูอะไรฮะ น่าจะบองหลาอ๋อจงอางนะครับ ในที่จะทำได้นะครับตอนนี้พี่การสัตว์เลี้ยงนะครับการคนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณไม่เกิน45นาทีครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขตอำเภอท้ายเหมืองนะครับ ทุกๆ20นาทีพี่สามารถติดต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่างูนะครับมันออกจากที่กบดานหรือว่าไปที่อื่นเนี่ยก็แนะนำให้พี่นะครับ ดูนะครับว่ามันไปทางไหนแต่ถ้ามันเข้าป่าไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีทีมอื่นครับเข้ามาช่วยก่อนพี่ก็โทรบอกผมได้นะครับให้ยกเลิกแล้วก็ทุกๆ20นาทีครับผมจะโทรไปหาพี่
นี่เป็นภารกิจที่คุ้นเคยของคุณธนพลบุญมี หรือแบมซิมิลัน ฉายาที่ทุกคนรู้จักและโทรเรียกใช้งานอยู่เป็นประจำ งานที่ว่านั้นก็คือการจับงูทุกชนิด โดยเฉพาะงูที่มีพิษครับ เช่น งูจงอาง คุณแบมสามารถจับมันได้ด้วยมือเปล่า ในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มักพบปัญหางูเข้าบ้านของชาวบ้านอยู่บ่อยครั้ง เพราะเป็นพื้นที่ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และบางช่วงก็เป็นช่วงเวลาของการขยายพันธุ์ของงูด้วย คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม อย่างเหตุการณ์นี้งูจงอางขนาดใหญ่เพศผู้และเพศเมียได้เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่บ้านของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าจับ เพราะว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรง จึงต้องโทรตามคุณแบมเพื่อมาให้จับงู
เห็นไหมครับ อืม
ข้ามมาเลยเดี๋ยวนะ เงียบเงียบ โอ้โห
เอาเดี๋ยว
โอ้ยตัวใหญ่อันนี้ตัวเมีย
เอาตัวเมียมาใส่เลย
เดี๋ยว
เอาวัดเลยวัดเลยวัดเลย
เดี๋ยวยัง
วัดความยาวเท่าไหร่เอาจะมา
เดี๋ยว ดูก่อน
ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับขนาดเล็กนะครับไม่ต้องดูเลยก็ดูตรงนี้
ถ้าตัวนั้นไว้ด้วย
ครับตัวนั้นเป็นข้างในตัวผู้เป็นตัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นตัวเล็กนะครับซึ่งเป็นตัวเมีย
ใครช่วยใต้ฝาไปด้วย
จากคนที่กลัวงูเป็นอย่างมากแต่ชีวิตประจำวันต้องพบเจองูอยู่บ่อยๆจึงทำให้คุณแบมกล้าที่จะฝึกจับงูด้วยมือเปล่า
คือด้วยความว่านะครับผมเป็นอาสากู้ภัยอยู่แล้วนะครับเรื่องงานจับงูเนี่ยนะครับมันไม่มีใครสอนพี่แล้วก็มันเป็นหน้างานนะครับผมก็คิดอยู่ในใจมาตั้งนานแล้วครับ จะทำอย่างไรดีเนาะเราถึงจะมีวิชาความรู้ตรงนี้นะครับพอดูแล้วนะครับ นะงูเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราแก้ปัญหาได้ยากครับเราหาวิธีการจัดการไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีองค์กรไหนสอนนะครับก็ด้วยความว่ามารู้จักกับอาจารย์นี่แหละนะครับแล้วตอนที่เป็นหน้า high season ผมก็ทำงานเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวทางทะเลครับก็เจองูอีกครับ คือหนีจากบกนะครับลงทะเลก็ยังมีงูอีกขึ้นบนเกาะก็มีงูอีกเช่นเดียวกันครับซึ่งคนก็หวาดกลัวมากนะครับผมก็เลยศึกษาครับแล้วก็มันพอศึกษาลึกๆปุ๊บนะครับ แล้วก็ ทำตามวิธีที่เขาบอกนะครับเข้าไปในเพจงูพิษชิดใกล้นะครับแล้วก็นะ ลองผิดลองถูกมานะครับมันก็เลยได้เห็นว่างูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับผมบอกได้เต็มที่นะครับว่าผมกลัวมากๆนะครับงูนะครับพอเริ่มกลัวมากก็มันอยู่หน้างานนะครับพี่อาทิเช่นงูทะเลนะครับผมพาลูกค้าไปว่ายน้ำเนี่ยงูทะเลก็มีพิษด้วยนะครับผมก็ เราจะทำอย่างไรดี ก็เลยนะครับเข้าไปศึกษาครับหาข้อมูลจาก Google บ้างแล้วก็หาใน Facebook ครับพอดีว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ช่วยเก็บตัวอย่างให้เขาได้ไหมนะครับผมก็ถามกลับไปว่า ก็ได้ครับแต่ว่างูเนี่ยมีพิษค่อนข้างรุนแรงจะมีวิธีไหนบ้างที่สามารถทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยเขาก็แนะนำให้ครับข้อมูลต่างๆ
ตอนนั้นผมกำลังติดตามเรื่องงูทะเลอยู่แล้วก็แบมช่วงนั้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่กับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันซึ่งเขาได้มีโอกาสพบงูทะเล เราก็เลยได้เริ่มรู้จักกันเริ่มคุยกันตรงนั้น แล้วต่อมาเนี่ย พอแบมเขาขึ้นมาทำงานบนบกเหมือนว่าเป็นอาสากู้ภัยช่วยจับงูให้ ก็เลย ได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นถึงวิธีการจับงูให้ปลอดภัย ผมก็เลยแนะนำเขาว่า จะต้องทำยังไงเพื่อ ให้เราจับงูได้อย่างปลอดภัยและงูก็ปลอดภัยด้วย
จากความกลัวเปลี่ยนเป็นความกล้า คุณแบมได้เริ่มศึกษาและฝึกฝนจับงูเรื่อยมา ตั้งแต่งูขนาดเล็กไม่มีพิษ ไปจนถึงงูขนาดใหญ่ที่มีพิษร้ายแรง ฝึกจนเกิดความชำนาญและสามารถออกไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ แต่ทัศนคติที่คุณแบมยึดอยู่ตลอดก็คือ การออกไปจับงูแต่ละครั้งนั้น ทั้งคนและงูต้องปลอดภัยและอยู่ร่วมกันได้ครับ
เดี๋ยวช้าช้าช้า ไป เอา
ไปกับพี่น้องไปแล้ว
เดี๋ยวปล่อยก่อนอย่าเพิ่งวัดก่อน เดี๋ยวนะครับ
ครับผมณตอนนี้นะครับคืองูจงอางนะครับงูเหลือมงูสิงและตระกูลงูแสงอาทิตย์นะครับรวมถึง งูทางมะพร้าวครับก็คืองูกินหนูทั้งหมดนะครับมันเป็นงูที่ติดพรบครับแล้วก็จะมีงูจงอางนะครับที่เป็นงูพิษชนิดเดียวเท่านั้นที่ติดพรบซึ่งพรบควบคุมเนี่ยมันทำให้เราต้องดำเนินตามกฎหมายก็คือ1นะครับพอจับเสร็จนะครับเราต้องเข้าไปในพื้นที่ เขตสอบสวนในพื้นที่ครับเพื่อไปแจ้งความบันทึกประจำวันว่านี่ครับผมได้มาจับงูนะครับสัตว์ป่าติดพรบนะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายชั่วคราวและครอบครองชั่วคราวพานำไปปล่อยที่ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็บางครั้งนะครับเราไม่สามารถเข้าพื้นที่นะครับที่เหมาะสมเนี่ยในเวลายามวิกาลได้นะครับผมก็เลยพากลับมากักตัวที่บ้านก่อนแล้วก็ไม่เกิน3วันหรือ7วันครับเราก็หาพื้นที่ปล่อยที่ครับไอ้พื้นที่ปล่อยนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยากกว่าการจับงูครับเพราะว่าพื้นที่นี้ครับเราต้องคำนึงถึงหลักๆนะครับ1นะครับตัวงูหรือว่าตัวสัตว์ที่ปล่อยเนี่ยสามารถดำรงชีพแล้วก็ในธรรมชาติได้ครับ2จะต้องไม่เป็นพื้นที่ที่ ดำเนินกิจกรรมของมนุษย์ครับรวมถึงนะครับพื้นที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็พื้นที่ปศุสัตว์ด้วยครับ
หลังจากที่จับงูมาแล้ว ปัญหาที่ตามมาคือไม่มีที่พักฟื้นร่างกายของงู คุณแบมจำเป็นต้องนำมันกลับมาพักไว้ที่บ้านพักของตัวเอง เพื่อรอความพร้อมของงูก่อนนำไปปล่อย อีกหนึ่งความสำคัญคือ สถานที่ปล่อยงูกลับไปสู่ธรรมชาติหาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ต้องห่างไกลชุมชนและมีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ เพื่อที่จะได้ไม่ประสบปัญหางูออกมาหากินตามที่อยู่อาศัยของชาวบ้านอีกไงครับ
780กล้อง ครับหามุมให้ได้ครับหามุมถุงครับ ระวังนะครับระวัง นะครับกดไปคิดแน่นมุมนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ดึงกลับนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็นะครับเอามาใส่ในกล่องลังนะครับอีกทีนึงนะครับเนี่ยครับ เผื่อว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบมันดันถุงขึ้นมาถุงขาดนะครับ
เมื่องูมีร่างกายที่พร้อมหลังจากการพักฟื้นแล้วก็ถึงเวลานำงูไปปล่อยครับ
พาเด็กๆกลับบ้านนะครับถึงแม้ว่าที่จะไม่ใช่บ้านเดิมเขาแต่ก็ที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ เห็นได้ว่านะครับพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ราบหุบเขานะครับซึ่งนะครับหน้าฝนเนี่ยก็จะมีธารน้ำนะฮะตอนนี้นะครับพื้นที่หายากมากนะครับจะหาพื้นที่ที่แบบสมบูรณ์โดยที่ไม่มี วิธีติเลยยากมากๆซึ่งเป็นส่วนที่ผมเนี่ยครับทำได้ยากที่สุดก็คือหาพื้นที่ปล่อยนี่นะครับ
ขั้นตอนการปล่อยงูก็เป็นขั้นตอนที่ควรระวัง ห้ามละเลยเด็ดขาดครับ เพราะงูยังมีความอันตรายทุกวินาทีชะล่าใจไม่ได้ หากงูตกใจ มันก็สามารถทำร้ายทุกอย่างรอบตัวมันได้เสมอ
2 3คืองูมันจะไม่ชอบตรงที่ชันนะ ครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ทำการปล่อยงูเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับว่างูนะครับไม่ได้ดุอย่างที่คิดเลยนะครับเขามีประโยชน์ในธรรมชาติที่มากหลายนะครับแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าการหาพื้นที่ปล่อยงูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากครับที่หาพื้นที่ปล่อยนะครับด้วยความกลัวของชาวบ้านนะครับด้วยสภาพพื้นที่ที่จำกัดนะครับมันก็จะมีปัญหาต่างๆมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์ที่มีอยู่นะครับเราอยู่กับงูได้ครับถ้าเรารู้จักนิสัยใจคอแล้วก็หาวิธีหลบเลี่ยงนะครับ ลดอคติที่มีกับงูครับให้คนและงูอยู่ร่วมใช้ประโยชน์ในธรรมชาติได้ครับ
การสอนชาวบ้านเรื่องการจับงูให้ความรู้เรื่องงูก็เป็นอีกงานหนึ่งที่คุณแบมเต็มใจจะสอนและให้ข้อมูลด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริงครับ
ทุกอย่างที่คุณแบมได้ทำล้วนมาจากการศึกษาและฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะงูก็ยังเป็นสัตว์อันตรายไม่ควรเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดนะคะ หากประสบปัญหางูเข้าบ้านก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ให้รีบมาช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดค่ะ